เท่เหลือเฟือ เป๊ปซี่ห้าร้อยใหม่ กี่ร้อยนะ เป๊ปซี่ห้าร้อย มันชื่น มันสะใจ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นครับ เครื่องดื่มถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญที่ทำให้น้ำหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นอยู่คงทนได้ก็คือเรื่องของบรรจุภัณฑ์ครับ แน่นอนครับว่าบรรจุภัณฑ์นะยุคนี้แน่นอนเราจะคุ้นเคยกันดีอยู่สองอย่างคือขวดแก้วกับขวดพลาสติกนะครับ ขวดแก้วนั้นก็มีข้อดีที่น่าสนใจก็คือมันสามารถเก็บได้นานกว่าขวดพลาสติกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ รูปทรงที่ถือง่ายแล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเปิดขวดยาก เพราะว่าต้องใช้ฝาเปิดนะฮะ เพราะมันเป็นเพราะมันอัดเป็นฝาจีบนั่นเองนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือมันทำให้เกิดแตกง่าย อ่าลืมบอกไปมันทำให้แตกง่ายนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นจุดสังเกตที่น่าสนใจสำหรับขวดแก้ว ในขณะเดียวกันขวดพลาสติกหรืออีกความหมายหนึ่งคือขวด PET เนี่ย มันก็มีความแตกต่างกันใช่ไหมล่ะ อ่ะ ขวดพลาสติก ขวดพลาสติกเนี่ย มันสามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ไม่จะเป็นเป็นเครื่องดื่มนะฮะ แชมพูเอยอะไรเอย น้ำมันพืชหรืออะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาใช้บรรจุภัณฑ์ในแบบขวดพลาสติกมากขึ้น ถามว่าข้อดีมียังไงคำตอบคือเมื่อใช้หมดแล้วสามารถย่อยสลายเป็นรีไซเคิลได้หลากหลายรูปแบบนะฮะ สามารถเอาไปใช้ซ้ำได้อะไรต่างๆได้ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีที่ดีกว่าขวดแก้วที่อาจจะทำให้แตกง่าย ที่สำคัญปลอดภัยง่าย แล้วก็ทนความร้อนสูง แต่รู้หรือไม่ครับว่าขวดพลาสติกในอีกความหมายหนึ่งเขาเรียกว่าขวด PET พี อี ที เพชรแปลว่าแปลว่าง่ายๆ คือไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ พี อี ที ก็คือขวด PET ที่แน่นอนครับในบรรดาอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์เนี่ยหลายคนจะต้องนึกถึงขวดประเภทนี้แน่นอน ขวดประเภท PET เนี่ยมันจะมีความหมายต่างจากขวดพลาสติกยังไง และอะไรที่ทำให้ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งคือเป๊ปซี่เนี่ยอยู่ดีอยู่ดีๆ เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์จากขวดแก้วมาเป็นขวดพลาสติก ซึ่งทุกวันนี้เราได้เห็นขวดพลาสติกของเป๊ปซี่อยู่ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเนี่ยที่มาของขวด PET หรือขวดพลาสติกของเป๊ปซี่ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับผลิตภัณฑ์เป๊ปซี่แล้วก็ทุกผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำอัดลมในยุคนี้มันมีความใส่ใจยังไงที่จะทำให้ขวด PET หรือขวดพลาสติกยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ ไปติดตามกันในคลิปนี้ครับ ข้อมูลนี้มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท โคเม็กซ์อินเตอร์เทรด ดอท คอม นะครับ เขาอธิบายความหมายเกี่ยวกับว่าที่มาของขวด PET พี อี ที เพชรไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะครับ ขวด PET เนี่ยคืออะไร มันคือขวดพลาสติกเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางทั้งสินค้าที่เป็นอาหารและไม่ใช่อาหาร ชนิดของพลาสติกที่นิยมใช้ทำขวดนั้นมีได้ดังมีดังนี้นะครับ เอช พี อี พี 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 วี ซี พี อี ที ที่เราบอกไปนะฮะ แล้วก็ พี อี ที จี ในปัจจุบันมีการใช้ขวดพลาสติกทดแทนขวดแก้วมากขึ้น เนื่องจากขวดพลาสติกมีน้ำหนักเบากว่า มีความต้านทานแรง กระแทกได้สูงกว่า ตกไม่แตก ราคาต่ำกว่า และเสียค่าใช้จ่ายในการทำโม หรือแม่แบบในการผลิต ต่ำกว่า อีกทั้งยังใช้พลังงานการผลิต และการขนส่งต่ำกว่าเช่นกัน นี่แหละครับ ข้อดีที่แตกต่างจากในส่วนของขวดแก้วอย่างสิ้นเชิง มาถึงคุณสมบัติของขวดเพชรกันบ้างนะครับ ขวดพลาสติกแบ่งเป็นสมบัติทางกายภาพเช่น ความใส ความขุ่น เงาวาว สมบัติทางกลเช่น การต้านแรงกด การต้าน การต้านทานแรงกระแทกนะครับ และสมบัติทางเคมีเช่น การซึมผ่านของไอน้ำ การซึมผ่านของก๊าซออกซิเจน การซึมผ่านของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ความทนทานต่อแอลกอฮอล์ ด่าง น้ำมัน และตัวทำละลายเป็นต้น ซึ่งในภาพก็มีการเปรียบเทียบคุณสมบัติของทั้ง สาม ประเภทนะครับ นั่นก็คือ เอช ดี พี อี นะครับ พี อี ที แล้วก็ พี พี ว่าทั้ง สาม รูปแบบเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร และจะเห็นนะครับว่าขวดที่เป็นแบบเพชรเนี่ยเนี่ยตัวนี้นะครับตามภาพเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีกว่าทั้งขวดที่เป็น เอช ดี พี อี แล้วก็แบบ พี พี อย่างมากนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าค่าของขวดเพชรนั้นสูงกว่า สอง อย่างก่อนหน้านี้อย่างมาก จุดเด่นของขวดเพชรนั้นครับ มีจุดเด่นในการต้านทานแรงกระแทกได้สูง เมื่อมีการตกจากที่สูงในระหว่างการลำเลียงขนส่ง หรือมีการกระแทกระหว่างขวดบนสายพานของการบรรจุ นี่แหละครับ คือจุดสำคัญที่จะทำให้เวลาอย่างเป็นอย่างพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เอ้ย พวกไม่ใช่ไม่ใช่แอลกอฮอล์สิ น้ำอัดลม ก็ต้องมีการปิดฝาให้แน่น เพราะว่ามันจะทำให้ระเบิดน้อยที่สุด พูดง่ายๆว่าระเบิดตัวน้ำแรงดันออกมาให้น้อยที่สุดนะครับความใสและเงาวาวเหมาะกับการบรรจุสินค้าที่ต้องการให้เห็นผลิตภัณฑ์อย่างชัดเจน ช่วยดึงดูดผู้บริโภคให้สนใจและอยากซื้อสินค้านั้นแน่นอน อันนี้พวกน้ำดื่มหลายคนจะคุ้นกันคุ้นๆกันดีนะครับ แบรนด์หนึ่งก็บอกว่าผ่านการมาวิธีจากมาตรฐานระดับโลก บางแบรนด์ก็ผ่านกรรมวิธีจากน้ำแร่ธรรมชาติลึกใต้โลกเอ่ย คือมีหลายหลากหลายเจ้านั่นแหละ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความใสและเงาวาวนี่คือจุดสำคัญ โดยเฉพาะน้ำดื่มแบบบรรจุขวดนะครับ ว่าจะขวดเล็กขวดกลางขวดใหญ่ อันนี้คือข้อสำคัญมาก มีการซึมผ่านของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ เหมาะกับเครื่องดื่มที่มีการอัดก๊าซนี้แน่นอนครับ เราต้องพูดถึงน้ำอัดลมนะครับ ไม่แปลกว่าทำไมฝาเกลียวเวลาปิดเนี่ย ต้องปิดให้แน่นเพราะอะไร และเวลาเปิดต้องเปิดยังไง อันนี้มีทริคที่น่าสนใจนิดนึงนะครับ การเปิดขวดน้ำอัดลมแบบพลาสติกเนี่ย เวลาเปิดจะให้เปิดปู้ทีเดียวนะครับ คือไม่ให้เปิดทีเดียวเลย ถ้าเปิดทีเดียวมันจะทำให้โอกาส กระน้ำมันพุ่งกระจายเนี่ยง่ายมาก วิธีการเปิดง่ายมากครับ ค่อยๆเปิดฝาช้าๆนะครับ อย่าบิดแรงนะ บิดช้าๆก่อน รอให้เสียงฟองฟูจนหมดก่อน ก็คือพูดง่ายๆว่าเอาก๊าซที่อัดอยู่ในขวดเนี่ยออกให้หมด เมื่อเมื่อตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในขวดออกหมดปุ๊บ ทีนี้ก็เปิดสุดกำลังเลย ก็คือ น้ำมันจะไม่พุ่ง อ่า นี่คือเทคนิคนะครับ เพราะว่าก่อนอันนี้ที่ว่าผมหรือทุกๆคนนั่นแหละเคยเป็นนะ เวลาจะเปิดน้ำอัดลมเนี่ย ผมเปิดปู้ทีเดียวแล้วน้ำฟู่ออกมา <laughs> วันหนึ่งแบบฉลองปีใหม่ใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ มันจะทำให้หกง่ายครับ แต่อันนี้ครับ แค่เปิดเบาๆ รอจังหวะให้ฟองที่อยู่ในขวดอะหมดก่อนถึงจะเปิดได้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากการเปิดขวดที่เป็นแบบขวดแก้วที่ว่าต้องเปิดปุ๊บ อ่า เปิดปุ๊บแป๊บเดียว มันจะไม่พุ่งนะครับ มันจะไม่พุ่ง คล้ายๆกับกระป๋องแคนนั่นแหละ รอจังหวะให้มันเปิดเต็มที่ก่อนนะครับ คือถ้าเปิดด้วยจังหวะที่แบบ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำมันพุ่งใช่ไหม ก็จะคล้ายๆเหมือนขวดพลาสติกนั่นแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่กระป๋องเนี่ยเวลาทำตกมันตกง่ายนะครับ ตกง่ายแต่เปิดนี่คือปู้ทันทีเลย เพราะฉะนั้นข้อควรระวังทั้งในส่วนของเครื่องดื่มอัดลม เครื่องดื่มน้ำอัดลมที่เป็นแบบกระป๋องกับแบบขวดพลาสติกเนี่ย ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ส่วนที่เป็นก๊าซอัดลมข้างในเนี่ยออกให้หมด ถึงจะเปิดได้เต็มที่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อแนะนำสำหรับผมนะครับ ป้องกันน้ำมันซึมผ่านได้ดี จึงเหมาะกับผลิตภัณฑ์ที่มีไขมันเป็นส่วนประกอบ นั่นก็คือน้ำมันพืชนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับ มีการซึมผ่านเกาะมีเอ้ยขอไปครับ มีการซึมผ่านของก๊าซออกซิเจนต่ำ จึงเหมาะกับการผลิตที่เสื่อมคุณภาพง่าย เพราะก๊าซออกซิเจน แน่นอนครับ การซึมผ่านตรงนี้มันสำคัญครับ โดยเฉพาะฝาปิด ตัวฝาปิดเนี่ยเป็นฝาเกลียวนะครับ ต้องปิดให้แน่น เพราะถ้าเกิดปิดไม่แน่น โอกาสที่จะบรรจุไปวางขายต่างๆ สูงมาก และหลายๆครั้งจะสังเกตนะครับว่าจะมีน้ำหกออกมาเล็กๆน้อยๆนะครับ จากหลังจากเอาของไปวางจำหน่ายตรงเชลฟ์เนี่ย ถ้าวางไม่ดี มันก็จะแตกง่ายนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าขวดพลาสติกเดี๋ยวนี้นะครับที่เป็นฝาขวดเพชรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฝาเกลียวนะครับ แต่ฝาเกลียวส่วนใหญ่ที่หลายคนใช้กันและพบเห็นกันทั่วไปก็คือ ฝาเกลียวธรรมดาหรือ normal seal cap ซึ่งจะแตกต่างจากฝา flip ฝาปั๊ม ฝา push pull ยังไงคำตอบคือมันสามารถเก็บตัวที่เป็นก๊าซในการบรรจุขวดนะครับ ว่าจะเป็นพวกน้ำอัดลมเอยน้ำดื่มเอยได้ดีนะครับ อย่างถ้าเป็นน้ำน้ำดื่มเนี่ยแน่นอน เปิดง่าย แต่ถ้าเป็นน้ำอัดลมจะคล้ายๆกับ เครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบกระป๋องที่อ่ะกาแฟด้วยอ่ะกาแฟกระป๋องอะไรต่างๆเนี่ย ที่จะต้องเก็บก๊าซเข้าไปข้างใน แล้วรอจังหวะตอนเปิดให้มันสุด สุดในที่นี้คือห้ามพุ่งออกมา ห้ามน้ำพุ่งออกมา อันนี้แหละครับสำคัญอย่างยิ่งเลย และเดี๋ยวนี้ฝาเกลียวส่วนใหญ่เขาไม่ออกแบบเป็นสีขาวนะ สามารถออกแบบเป็นสีต่างๆได้ อย่างเป๊ปซี่ก็จะเป็นโทนแบบสีน้ำเงิน อ่า ให้เข้ากับ สีของโลโก้ ถ้าเป็นโค้ก อ่ะ เอส เอส ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเป็นโค้กก็จะเป็นสีไม่สีขาวก็สีดำนะฮะ ตามสูตรต่างๆ ถ้าเป็นสูตรไม่มีน้ำตาลเนี่ยแน่นอนคือจะเป็นขวดสีดำที่มีโลโก้คำว่าโค้กนะครับ อันนี้พูดชื่อยี่ห้อไปเลยนะฮะ แล้วก็ แน่นอนครับว่าพูดถึงขวดเป๊ปซี่ใช่ไหม เราจะขอพูดถึงเรื่องของเป๊ปซี่ไปเลยดีกว่า เพราะว่าเหตุผลว่าทำไมฝาขวดเพชรขวดเพชรเอยที่ผมพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้ ไปเกี่ยวโยงกับเป๊ปซี่แบบขวดยังไงคำตอบคือมันเป็นนวัตกรรมใหม่ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คือก่อนหน้านี้เป๊ปซี่นะครับทำบรรจุภัณฑ์แบบกระป๋องแคนแล้วก็แบบขวดแก้วนะครับ อย่างขวดแก้วแน่นอนว่าจะพบเห็นตามร้านอาหารทั่วไปใช่ไหมอ่าแน่นอนจะคุ้นเคยกันดีกับโลโก้เป๊ปซี่หลากหลายรูปแบบ แล้วก็เปลี่ยนผ่านมาเป็นแบบ เอ่อขวดอ่าเป็นขวดพลาสติกนะครับ ขวดพลาสติกของเป๊ปซี่มาจริงๆประมาณช่วง ต้นๆ ปลายปลายยุค แปดสิบ ก่อนเข้ายุค เก้าสิบ นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเป๊ปซี่ก็เริ่ม คิดค้นบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นคือขวดพลาสติก และขวดพลาสติกขนาดแรกที่เป๊ปซี่วางจำหน่ายคือขนาด สอง ลิตร อ่าเชื่อว่าทุกคนเคยมีนะครับ ขวด สอง ลิตรก็จะลักษณะแบบขวดแบบ อารมณ์เหมือน ถังแก๊สเล็กๆอ่ะถังแก๊สเล็กๆที่แบบยกยกง่ายอ่ะไม่หนักมาก ตัวขวดเป๊ปซี่สองลิตรตอนนั้นก็เช่นกัน เป็นขวดทรงแบบหืม ป้อมๆเหมือนอารมณ์แบบเป็นจรวดไงนะฮะเป็นแบบทรงอ้วนๆเหมือนจรวดเลยนะฮะเหมือนแบบถังออกซิเจนที่แบบเวลาลงดำน้ำไงอ่ะคุ้นๆไหมนะครับ ประมาณนี้ ออกวางขายครั้งแรก เพื่อที่จะ ส่งเสริมลูกค้านะครับในการที่จะ ลองรสชาติเป๊ปซี่ในขนาดที่ใหญ่ขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ขนาดที่เป็นกระป๋องกับขวดแก้วเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ หลังจากนั้นมาพอขวดพลาสติกขายดีครับเป๊ปซี่ก็ออกขนาดใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาหลายๆขนาดนะครับ ว่าจะเป็นขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรอ่ะเริ่มมาแล้ว หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับ แล้วก็มา ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร หลายคนจะคุ้นเคยกันดี ตอนนั้นเป๊ปซี่เขาตั้งชื่อขวดนี้ว่าขวด พี บี อ่ะ งงใช่ไหมขวด พี บี คืออะไร ก็คล้ายๆกับขวดเพชรในปัจจุบันนั่นแหละเพียงแต่ว่าขวด พี บี อันนี้ มันจะคล้ายๆ มันจะไม่ไม่คืนไม่คืนขวดเหมือนขวดแก้ว แล้วก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะครับ ไม่แปลกเลยว่าตอนนั้นทำไมเป๊ปซี่ถึงโหมโปรโมทขวดบรรจุ ห้าร้อย มิลลิลิตร ว่าเป็นขวด พี บี ที่พกง่าย ดื่มแล้วเท่ ดื่มแล้วสะใจเหมือนในโฆษณาตอนต้นที่หลายคนได้ดูกันไปแล้วตอนต้นคลิปเนี่ยที่ผมเอามาแชร์จาก YouTube ช่องหนึ่งนั่นแหละนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นโฆษณาเป๊ปซี่ถึงแบบพูดว่าเอ๊ะขวดเป๊ปซี่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ทำไมมันดีอย่างนี้ทำไมอย่างนี้คำตอบง่ายๆคือ พกพาง่ายครับ พกพาง่าย พกพาสะดวกและอีกอย่างหนึ่ง มันปลอดภัยที่ว่าเมื่อดื่มหมดแล้วสามารถเอาไปล้างเป็นรีไซเคิลทำเป็นแจกันย่อมๆได้อะไรต่างๆได้ แล้วแต่ไอเดียของเรา เพราะว่าขวดนี้มันสามารถเป็น ดี ไอ วาย หลากหลายรูปแบบได้เช่นกันนะครับ ความนิยมของขวด พี บี ที่เป๊ปซี่ออกวางขายในตอนนั้นแน่นอนครับทำให้เป๊ปซี่เพิ่มยอดขายในตอนนั้นเป็นทวีคูณนอกเหนือจากบรรจุภัณฑ์ที่เป็นแบบแคนกับแบบขวดแก้วที่ยังคงขายได้ดีต่อเนื่องนะครับ และหลังจากนั้นมาขวดเพชรนี่แหละมันมีความหมายกับเป๊ปซี่มากทำให้คู่แข่งอย่างโค้กตัดสินใจเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ของขวดโค้กบัดดี้จากแบบแก้วเป็นแบบพลาสติกตามมาทันที แล้วก็กลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในตอนนั้นทั้งโค้กกับเป๊ปซี่นะครับ เวลาจะออกรสชาติใหม่ออกบรรจุภัณฑ์ใหม่ๆใหม่ๆเมื่อไหร่นะครับ โอ้โห ลูกค้าแย่งฐานกันสนุกสนานมากเลย แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่สุดผมพูดได้เต็มปากนะครับ อันนี้ไม่อวยนะเป๊ปซี่มันดีที่สุดอยู่แล้ว มันดีที่สุดทั้งเรื่องรสชาติ เรื่องของดีไซน์ขวดต่างๆ แล้วก็การออกแคมเปญพิเศษต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งแคมเปญอย่างที่ผมบอกไปคือ เป๊ปซี่ พี บี ขวด ห้าร้อย มิลลิลิตรที่เปิดตัวกันตอนนั้นเนี่ย โอ้โห ทุกคนฮือฮากันอย่างมาก แล้วกลายมาเป็นหนึ่งในหมุดหมายสำคัญที่ทำให้สร้างชื่อให้กับแบรนด์เป๊ปซี่ในประเทศไทยที่ขายดีมาจนถึงทุกวันนี้ จริงๆ ต่างประเทศเนี่ยขวด พี บี เริ่มมาแล้วนะ แต่บ้านเราเพิ่งจะเริ่มมาแล้วมันมาแล้วแบบประสบความสำเร็จอย่างมาก ซึ่งทุกวันนี้ถามว่าขวดพลาสติกของเป๊ปซี่ยังมีให้เห็นไหมมีครับ ร้านอาหารมี ร้านสะดวกซื้อมี เพราะว่ามันขายหลากหลายขนาดและที่สำคัญราคาก็ย่อมเยาด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขวดเป๊ปซี่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไม่ได้มีแบบรส original อย่างเดียวนะเป๊ปซี่แม็กซ์ก็มีนะครับ ที่เป็นขวดแบบ พี บี ขวด PET ที่หลายคนคุ้นเคยกันดี ซึ่งมันก็จะมีขนาดที่สักเอ่อไล่ไซส์ตั้งแต่กันไปตั้งแต่ไซส์เล็กสุดนะครับประมาณ สามร้อยสิบ มิลลิลิตร แล้วก็มาเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร มา หนึ่ง ลิตร มา หนึ่งจุดสองห้า ลิตร มา หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ สอง ลิตรตามลำดับ และที่สำคัญนะครับ เป๊ปซี่แม็กซ์ทุกรสที่ขายอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่มีน้ำตาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดื่มแล้วได้อารมณ์ความเป็นเป๊ปซี่ในแบบพอดีพอดีไม่ต้องเติมน้ำตาลมากครับ ที่ผมถืออยู่ในมือนี้คือขวดพลาสติกของเป๊ปซี่ในยุคปัจจุบันนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนี่ อันนี้โชว์มาทั้ง เป๊ปซี่ Max นะครับ โลโก้พิเศษ แล้วก็เป๊ปซี่ Original นะครับ นี่ทั้งสองขวดนี้แน่นอนครับ ยังคงขายดีอย่างต่อเนื่องและแน่นอนว่า ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับ ถ้าไม่รู้จะออกไปไหน ไม่รู้จะไปกินข้าวที่ไหนดี อยากอยู่บ้านก็สั่งเป๊ปซี่มากินนะครับ รับรองว่าดื่มแล้วสดชื่น กระปรี้กระเปร่า แล้วก็พร้อมที่จะทำทุกกิจกรรมในช่วงเวลาพิเศษพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผมถืออยู่ในมืออันนี้คือซื้อมาแล้วนะฮะ แต่อันนี้เราจะพูดว่า ขวดเพชรทุกวันนี้ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ข้อดีหลักๆคือมันสามารถเป็นรีไซเคิลเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในหลากหลายรูปแบบ สร้างสรรค์เป็นงาน ดี ไอ วาย ได้นะครับ และที่สำคัญที่สุด ตัวฝานะ อันนี้ขอพูดถึงฝานิดนึง เมื่อกี้เรา ลืมบอกไปว่า ตัวฝาของทั้ง เป๊ปซี่ กับ เป๊ปซี่ Max ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ เป๊ปซี่ ปกติ เป๊ปซี่ Max จะเป็นฝาสีขาวนะครับ แบบนี้นะ แบบนี้ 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 แล้วก็มีโลโก้เป็นแบบนี้ เป็นแบบ โลโก้หลัก แล้วก็พื้นจะเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็น เป๊ปซี่ จะมีลักษณะแบบนี้ครับ จะรสไหนก็แล้วแต่ ตัวฝาเป็นสีน้ำเงินเพียวๆ แล้วก็ จะเป็นลวดลายโลโก้เป๊ปซี่ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าปีใหม่นี้มีเป๊ปซี่เป็นเพื่อนในการที่จะเติมรสชาติอาหาร แล้วก็รสชาติทุกกิจกรรมที่คุณทำ เมื่อคุณจะอยู่ที่ไหน มีเป๊ปซี่เป็นเพื่อนชีวิตจะได้สดชื่น เต็มที่พร้อมทุกสถานการณ์ทุกกิจกรรมอย่างแน่นอนนะครับ ก็นี่คือเรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เราจะมาพูดถึงกัน แต่ปีหน้ารับรองครับว่า เรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นยังคงนำเสนอเรื่องราวดีๆมาให้คุณผู้ชมให้ทุกๆคนที่ติดตามเหมือนเช่นเคย เพราะฉะนั้นฝากติดตามกันได้ที่ช่อง Chomgundam Channel ในเวลานี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ทุกๆคลิปนะครับ ที่ช่อง Chomgundam Channel ด้วย แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ช่อง Chomgundam Channel ด้วย จำง่ายๆขึ้นใจนะครับ Search ง่ายๆ พิมพ์เข้าไป C H O M G U N D A M Chomgundam C H A N N E L Channel Chomgundam Channel นะครับ จะพิมพ์ C ตัวเล็กตัวใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้หมดนะครับ ช่วยกด subscribe กันเยอะๆด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ในแต่ละสัปดาห์ในทั้งสองรายการด้วยนะครับ